ได้ใช้ละวายสวยดอกนี้ จะต้องให้ไหลยาวๆท่านผู้ชมเพราะตัวคุณมันกลับไปเริ่มมาใหม่นะ เอ้าฟรีในฟรีได้ไหม แบบนี้ก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชม เฮ้ยตัวแพงตัวแพงตัวแพงนั่นไง สามจุดแถวแรกโอ้โหไม่ได้ ภาพรวมเราตามอยู่นะตอนเนี้ย ไหลไปยาวๆขอยาวๆหน่อย เนี่ยคูณ10ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ผลสุดท้าย วายคู่ครับวาย3เลยเอาวายคู่ยังอยู่อีกที อีกทีดิ ขออีกที ขออีกที ขออีกที
คำเตือน โปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เจอกับเกม Mahjong Ways 2นะครับ เมื่อวานนี้ Mahjong Ways 1 <laughs> เราโดนนะภาคแรกนะ วันนี้ตามกันต่อครับกับ Mahjong Ways 2นะ หลังจากที่ลั่น
看到你的牌了哦。
อะไรนะเมื่อกี้ไวกิ้งอลิชนะครับในค่ายบูปินมาเมื่อกี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าลั่นโหดสัตว์รัสเซียมากนะตอนนี้ 7:50 น.นะครับ มากันที่ 5,000 นะรับชมรับฟังเพื่อความตึงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม ก็ย้ายมาค่าย PG บ้างแล้วกันเนาะ แก้มือกับ Mahjong Ways หน่อยแล้วกันครับ อันนี้เวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชัน2ปรับกราฟก่อนไหมหรือยังไงดี อาจจะ work ก็ได้เป็น50เลยแล้วกันท่านผู้ชม auto ไปก่อนนะ30หมุน ก็ทรงเดียวกับ Mahjong Ways แรกเลยนะครับ รายจ่าย3แถวแรกนะครับ scatter 3ตัวเหมือนกันเลย ตอนนี้ยังไม่โชว์เลยครับเนี่ยโชว์แรกมาเมื่อไหร่ครับ มาแล้วครับแล้ววายคู่ด้วย โชว์เข้าให้โอ้โหขอบคุณเลยล่ะคูณ3ได้ใช้ไหมยังครับยังเฮ้ยได้ใช้ว่ะเอ้านึกว่าไม่ได้นะ โอ้โชว์ช้าไปนิดนึง อุ้ยก็มันจะเห็นอยู่แพมๆนะท่านผู้ชมเนี่ยเกมเนี้ย รายจ่ายที่จะล่วงลงมาเนี่ย คือเป็นเกมที่ต้องการความต่อเนื่องนะครับ ตัวคูณก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดรอบก็กลับมาเริ่มกันใหม่นะ <laughs>
东园一点红。
หวังว่าจะไม่เจ็บนะ <laughs> วันนี้ มาจอง น่าจะเป็นเกมขวัญใจของใครหลายๆคนนะเห็นเม้นกันมา Y24 ว่าไง Y24 ยังได้ใช้ครับ เราซื้อฟรีไม่ได้นะเกมเนี้ย ต้องเบ็ดให้เข้าฟรีครับ ผงจุ้งครับดอกนี้400คูณ3ใช้ไปละคูณ5ว่าไงอ่ะยังได้ครับคูณ5ครับ โอ้โหแต่จ่ายน้อยนะ คูณ5จ่ายตัวถูกครับ พวกจุดพวกขีดพวกนี้น่าจะถูกกว่านะ พวกสัญลักษณ์น่าจะแพงกว่าครับ เดี๋ยวนะใช่ละเห็นไหม พวกขีดพวกจุดพวกนี้จะถูกนะครับตัวสัญลักษณ์จะแพงนะครับ คงจุ้งเมื่อกี้ก็แพงเหมือนกันนะ อ่ะโอเคคือลืมไปแล้วครับอันไหนใจถูกใจแพงนะ
极品哦。
มา50หมุนครับแต่คราวนี้ติดเทอร์โบไป
东园一点红，
ขอแค่เท่าตัวครับเท่าตัวเราก็แยกย้ายแล้วครับ ไม่ต้องอะไรเยอะครับ มากกว่านั้นได้นะจะดีมากครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เชียร์วอลเลย์บอลไปก่อนเนาะ บอล ก็ซีแง่แก่ไปแล้วนะ
东园一点红，
โอ้เข้าให้ครับ คูณ5ยังไม่ได้ใช้ เหมือนจะมีนะวันนี้วอลเลย์บอล จะเจอกับอะไรวะ สหรัฐหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะเจออเมริกาหรือเปล่าครับ
东园一点红，
เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีนะครับ คือชุดนี้เล่นมันมากนะ
东园一点红，
ถ้าเล่นไม่มันก็เต้นมันนะชุดเนี้ย <laughs>
东园
ลีลาเยอะนะ อุ้ยขาดตัวเดียวท่านผู้ชม
东园一点红，
ภาพรวมตามแล้วนะตามพันกว่า
二条，
จังหวะนี้เราจะขยับเบ็ดขึ้นหรือจะขยับลงดีครับ
东园一点红。
เอาไงดีครับ ตามอยู่ 1,400 เบ็ดนี้น่าจะไปต่อไม่ไหวอะลองขยับขึ้นดูนะ ติดเทอร์โบไปก่อนนะกดเองครับ เงียบนะ ดูดิ เทอร์โบเลยครับ เอาแล้วเว้ย เฮ้ยเบรกดิเบรกโอ้โหเลยไปต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชม โอ้โหลืมเอาเบรกมาครับงานนี้ โอ้เสียดายนะ ต่อหน้าต่อตาเลยครับ มีแววว่าเราจะโดนอีกไหมครับเนี่ย ว่าไม่ work ละ ถอยดีกว่า ไปที่40ครับ เทอร์โบลุยครับ
5条。2条。
สองตัวสองตัวมีละ ขาดอีกตัวหนึ่ง เข้าฟรียากจังวะ อาจอง คือเดี๋ยวถ้าโดนอีกก็ผมว่าไปจัดเกมที่มันซื้อฟรีได้ดีกว่านะ เอายากจังช่วงนี้ ดี
5条。
เนี่ยมันอีกตัวเดียวครับ จะไม่ให้ผมสัก4ตัวท่านผู้ชมโหดสัตว์ครับพอจะมาบทจะมา <laughs> ก็มาทีละ4ครับเอาดิ โอ้โหขอบคุณเลยล่ะ เอา ไม่บ่นไม่มาครับ12หมุนนะครับโอ้ โอ้ไปแล้ว
3筒。
คือเกินไป แบบนี้ไว้ได้ใช้ไหม โอ้โหดูดิ อย่างเซ็ง ไว้ไม่ได้ใช้ครับ ได้ใช้ละไว้สวยดอกนี้ จะต้องให้ไหลยาวๆท่านผู้ชมเพราะตัวคุณมันกลับไปเริ่มมาใหม่นะ เอาฟรีในฟรีได้ไหม แบบนี้ก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชม เฮ้ยตัวแพงตัวแพงตัวแพงนั่นไง สามจุดแถวแรกโอ้โหไม่ได้ ภาพรวมเราตามอยู่นะตอนเนี้ย
5条。2条。
ไหลไปยาวๆขอยาวๆหน่อย เนี่ยคูณ10ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย หมุนสุดท้าย
5条。
วายคู่ครับวาย3เลยเอาวายคู่ยังอยู่อีกที อีกทีดิ ขออีกที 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 อย่างน้อยก็พี่กลับมาบวกนะท่านผู้ชม ขอบคุณเลยล่ะ super win ไปครับช็อตนี้ คูณ10ถ้าจะไหลยาวกว่านี้อีกสักโชว์2โชว์นะผมจะได้เพ่นเลย <laughs> เอาไง ไปต่อไหมควรไปต่อไหมเจอ scatter 4ตัวแล้วเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากพอนะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็บวกอยู่500นะคือเหมือนเจอที่สุดไปแล้วครับเข้าฟรีไปแล้วนะอ่ะถอย bet แล้วกัน อ่ะไป bet 20พอ คือถ้า500นี่เข้าฟรีไม่ได้อีกก็ พอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ไป ลุย คืออย่างน้อยขอจบแบบไม่เจ็บอะ แล้วไว้ค่อยกลับมาจัดหนักแล้วกันนะ คือหลายๆเกมนะครับเหมือนเราเจอที่สุดไปแล้วนะครับเข้าฟรีไปแล้วอย่างเงี้ยดันทุลังต่อก็มักจะโดนนะจากประสบการณ์ เนี่ย มักจะเงียบครับ เอาเบ็ด10 บาทพอขออีกฟรีหนึ่งอะ ไหวไหม
二条，东园一点红。
อาจจะไม่ใจนะท่านผู้ชม บางทีการใส่ใจอาจจะได้แต่เกลือนะ <laughs> ต้องระวังนะครับอ้าวเข้าแล้วท่านผู้ชมนั่นไงโอ้โหขอบคุณหลายๆคือมันเห็นแพมๆนะ อ่ะไม่เป็นไรครับคือถ้า bet สูงอาจจะไม่เข้านะครับอันนี้ผมถอย bet ลงมานะ bet 10 บาทมันอาจจะล่อเรานะครับอันนี้ต้องระวัง <laughs> ดูซิว่าจ่ายไหมครับ
五条，
โชว์เข้าให้ มันได้แต่อย่าลืมมันนี่นะ นั่นไง ไม่ค่อยจ่ายด้วยนะ
二条，
มาดูดิ ฟรีในฟรีมีไหม ยังไม่เคยได้นะเกมเนี้ย
二条。
แล้วไงยังไงโอ้โหดูดิ จบไปท่านผู้ชม ก็ไม่จ่ายเท่าไหร่นะ จ่ายแค่200กว่าเอง อ่ะโอเค อย่างน้อยก็บวกมา <laughs> บวกอยู่300ไม่เป็นไรท่านผู้ชมบวกน้อยๆบวกนานๆเนาะโอเคละ ดีกว่าจบไปแบบเจ็บๆนะเดี๋ยวไว้กลับมาซ้ำใหม่แล้วกันนะครับค่อยกลับมาจัดหนักนะ bet หนักๆนะ bet หลักร้อยหลักพันครับ คือเราเจอที่สุดไปแล้วครับ scatter 4ตัวนะ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ลิงก์แจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่ครับ